เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ ความคืบหน้า ลุงวี ขอทานเขมร วี ไอ พี ในตำนาน รีเทิร์นไทยเพราะคนไทยใจดี กระแสข่าวขอทานจีนแผ่นดินใหญ่ แห่มาทำมาหากินในไทย นอกจากจะเป็นที่ฮือฮาในหมู่ของคนไทยแล้ว ก็ยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างร้อนแรงในโซเชียลของจีน มีรายงานข่าวว่าทางการจีนไม่ค่อยพอใจที่เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น เนื่องจากทุกวันนี้จีนเป็นประเทศที่มีมาตรการคุมเข้มขอทาน จนกลายเป็นประเทศปลอดขอทานไปแล้ว แต่เหตุไฉนดันมีแก๊งคนจีนที่เป็นสาวหน้าผี หนุ่มแขนด้วน เล็ดลอดมาหากินในไทยจนได้ ทั้งที่ไม่น่าจะเดินผ่านด่านที่มีอุปกรณ์ไฮเทคของจีนไปได้เลย จีนพูดไม่ออก ได้แต่หลอกตา ทำได้แค่ให้สถานทูตจีนในไทยประกาศเตือนพลเมืองของเขา ถ้ามาเยือนเมืองไทยต้องเคารพกฎหมายไทย ซึ่งการขอทานถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายในปัจจุบัน ทั้งนี้แก๊งขอทานจีนเป็นแค่ลูกคลื่นลูกใหม่ ซัดตามคลื่นลูกเดิมที่สร้างกระแสดราม่าฮือฮาก่อนหลายปี นั่นก็คือแก๊งขอทานเขมร และในบรรดาขอทานเขมรก็ไม่มีใครจะมีชื่อเสียงเท่ากับลุงวี ขอทานหลังโก่ง เก้าสิบ องศา ผู้กลายเป็นขอทานระดับตำนานในเมืองไทยไปเรียบร้อยแล้ว อินฟูสายบู๊อย่างกันจอมพลังที่ออกหน้าลุยกับแก๊งขอทานจีนก็ยังเคยพลาดท่าเสียทีให้กับความเหลี่ยมจัดของลุงวีมาก่อน จนเจ้าตัวถึงขั้นเรียกสรรพนามว่าไอ้ลุงวี นายวี ไมวี ปัจจุบันนั้นอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ใช้ภาวะพิการอันสุดขั้วของตัว เดินไปในท่าปักหัวลงดินเป็นเครื่องมือละลายหัวใจที่สงสารของคนไทยมานานหลายปี เก่งๆ ทันคนอย่างกันจอมพลัง ยังหลงกลอุตส่าห์ไปหาเอาข้าวเอาของไปช่วยเหลืออย่างเมตตา สุดท้ายจึงรู้ว่าลุงวีนั้นไม่ใช่คนพิการธรรมดา แต่เป็นขอทานมืออาชีพระดับอินเตอร์ ทำรายได้การขอทานเดือนละเป็นแสน ถูกตม.ไทยจับส่งกลับประเทศกัมพูชาครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ไม่นานก็รีเทิร์นมาเพ่นพ่านในประเทศไทยอีก เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลุงวีถูกจับที่จังหวัดชลบุรี ก่อนจะถูกส่งกลับ ลุงวีก็ได้เปิดใจครั้งแรกกับสื่อไทยว่า เข้ามาหากินในไทยนานถึง สามสิบ ปีแล้ว เพราะเหตุผลสำคัญสองอย่างคือ คนไทยใจดีและเมืองไทยเฟื่องฟู โดยอาการหลังหักของลุงวีเกิดจากโรคกระดูกหลังคดงอตั้งแต่อายุยี่สิบสอง ส่งผลให้ต้องยึดอาชีพขอทานมานับตั้งแต่นั้น แต่อะไรก็ไม่น่าตื่นตะลึงเท่ากับคำให้การของลุงวีที่ยอมรับว่า เห็นพิการสารรูปอนาถาขนาดนี้ แต่ลุงวีมีเมียถึงสามคน มีลูกถึงห้าคน ว่าแล้วก็วาดลวดลาย เล่ห์เหลี่ยมบอกว่า ถูกส่งกลับเขมรหนนี้จะไม่หวนกลับมาเมืองไทยอีก จะขอวางมือจากอาชีพขอทาน หรือถ้าจะมาก็จะมาอย่างถูกกฎหมาย ที่ไหนได้ช่วงตุลาคมปีนี้ ลุงวีก็โผล่ที่จังหวัดชลบุรีอีกแล้ว มาขอทานด้วยท่าเดินพิสดารแบบเดิมทุกประการ พร้อมกับแก๊งลูกเมียครบทีมแบบเดิม ลุงวีเวอร์ชั่น สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลายเป็นคลิปดังในโลก ติ๊กต็อก จากคนที่บังเอิญไปเจอ เลยถูกตำรวจรวบตัวอย่างไว จัดการส่งฟ้องศาล สองข้อหาคือ ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย และขอทานสร้างความเดือดร้อนรำคาญ จากนั้นก็ดำเนินการส่งกลับประเทศกัมพูชาไปอีก เป็นครั้งที่ห้า ท่ามกลางความอิจหนาระอาใจของคนไทย ลุงวีก็คือลุงวี เป็นขอทานปิ้นปล้อนตอแหล เพื่อชีวิตดีๆ เมียสามลูกห้า แม่ค้าไทยร่วมตลาดบอกว่า แม้ถึงขั้นพิการหลังหักขนาดนั้น แต่ตัวเองน่ะก็ไม่เคยจะรู้สึกสงสารลุงวีสักนิดเดียว เพราะได้เห็นตำตาลุงวีใช้เงินที่ได้จากคนไทย เอาไปซื้อกุ้งใหญ่ กิโลกรัมละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทกินเป็นประจำ ปล่อยให้คนไทยขี้สงสารกินกุ้งฝอยกันไป ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคืบหน้า หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ดราม่าอีกแล้ว เกี่ยวกับชุดไทยและเขมร เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร สามารถรับชมกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทย ได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพดังนี้ครับ ทำไมราชวงศ์กัมพูชาในปัจจุบันถึงไม่ใส่ชุดประจำชาติแบบที่ประชาชนกัมพูชาชอบใส่ แต่ในทางกลับกันชุดประจำชาติไทย ชุดไทยพระราชนิยม เราคนไทยต่างก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากราชสำนักไทยและเจ้าไทยที่ยังสวมชุดไทยใส่ออกงานอยู่เป็นประจำ ซึ่งเป็นเรื่องที่คุณสามารถเห็นได้อย่างชัดเจน ทั้งทางนิตินัยและทางพฤตินัย เรามีแบบแผนที่ค่อนข้างจะชัดเจนว่าออกงานไหนใส่ชุดอะไร ผ้าทอมาจากไหน ลายดอกไม้อะไร ใช้ผ้าไหมชนิดใด สีใด ย้อมจากอะไร ที่ไหน รายละเอียดดีเทลเยอะมากและอื่น ยังไม่รวมเครื่องประดับที่มีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนอีกเช่นเดียวกัน แต่ทุกอย่างกลับดูย้อนแย้งในกัมพูชาไปหมด คนกัมพูชาชอบใส่ตามคนไทยกันมากๆ ตั้งแต่ประชาชนยันรัฐมนตรี ครอบครัวนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาก็ใส่ วงการนางงามกัมพูชาก็เป็นที่นิยมมาก ทั้งที่เมื่อสิบปีที่แล้ว ไม่เคยใส่อะไรแบบนี้ แต่ไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไปก็ตาม ราชวงศ์กัมพูชากลับไม่มีใครใส่ชุดอะไรแบบนี้เลย ข้อนี้น่ะ ชาวกัมพูชากลับไม่สวมใส่แบบนี้ออกงานพระราชนิยม คนกัมพูชาน่าจะตระหนักได้แล้วนะว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่มันผิด พยายามโยงเส้นกับปราสาทหินและส่องกำแพงนครวัดอยู่ทุกวัน แต่สุดท้ายราชวงศ์กัมพูชาก็ไม่มีใครใส่ชุดอะไรแบบนี้ แฮชแท็ก ชุดประจำชาติไทยที่ชาวกัมพูชาอยากให้เป็นชุดประจำชาติของตัวเอง ถ้าประชาชนกัมพูชารักสถาบันจริง ชาวกัมพูชาต้องให้เกียรติสถาบันมากกว่านี้ คนที่ทำร้ายวัฒนธรรมกัมพูชาอาจไม่ใช่ใครอื่นไกล แต่เป็นคนในประเทศกัมพูชาเองที่ไม่รู้จักเรียนรู้สืบสานรักษาต่อยอด ได้แต่เคลมวัฒนธรรมไทยไปวันๆ โดยภายหลังนะครับ ที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับ คอมเมนต์ว่า ใช่ค่ะ มีแต่ประชาชนที่หันมาใส่ชุดไทย และอุปทานหมู่กันทั้งประเทศว่าชุดไทยคือชุดประจำชาติเขมร ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าชุดไทย เขมรก็ยังหน้าด้านเคลม ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ประเทศที่ไม่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เห็นไทยมีอะไรเด่น หน่อยนะก็เคลมว่าเป็นของตัวเอง ต้นกำเนิดที่เกิดตามหลังไทยทุกอย่าง ทำเองไม่เป็นรอเคลมง่ายดี ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ต้นเหตุแห่งความรู้ ผู้มีความรู้ทั้งหมด หมอ ครูวิศวะ ช่าง สรุป ในตอนที่ล้างเผ่าพันธุ์น่ะ ถ้ายังจำได้คือ ใครอ่านออกเขียนได้เท่ากับตาย มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง จำชื่อเรื่องไม่ได้ ที่หนีออกจากค่าย ที่พีคคือ ลูกสาวถูกจับไปล้างสมองด้วย ทุกวันนี้จึงเหลือเพียงพวกที่อพยพหลบหนี ออกได้ ก่อนเท่านั้นล่ะที่มีความรู้แต่ก็น้อยนะ ที่สำคัญอยู่ต่างแดน ใครล่ะจะอยากกลับไปช่วยพัฒนาในเมื่อทำอะไรก็เจอรัฐยึด ถัดมานะครับ comment ต์ว่าราชวงศ์อาจรู้แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะฮุนเซนมันตั้งใจเคลม ถัดมานะครับ comment ต์ว่า รอเคลมจนกว่าจะสิ้นชาติ ตอนนี้น่ะถ้าย้ายมาเป็นคนไทยได้ คงแห่กันมาแล้วค่ะ อิจฉาไทยในทุกๆด้าน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ